哦，你有想过你退休之后要干什么吗？
อืม ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะไม่กล้าคิดค่ะ แล้วพี่ลิเดียคะ
嗯，我退休之后呢，我想去开一家咖啡店，然后每天呢就可能在一个9点、10点，然后去开一下咖啡店的门，
อืม
然后每天就非常轻松这样子。
เกษียณ
退休、
ว่างงาน
失业。
Welcome to ACU PAY Chinese Room.
哎，皮皮，我今天早上路过有栋大楼，好像他们那边在招聘人哦。
ใช่ตึกใหญ่ๆอันนั้นหรือเปล่าคะ
嗯，对对对对，就是那个。
อ๋อเป็นเห็นในเน็ตคนก็สนใจเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยอืม
嗯，那家公司应该很有名哦。
ใช่ค่ะเห็นว่าในนั้นน่ะมีพนักงานเยอะมากแล้วก็ปีเนี้ยเหมือนมีหลายคนที่จะเกษียณไปแล้วด้วยค่ะอืม
嗯，哦，退休。
ใช่ค่ะ
哦，你有想过你退休之后要干什么吗？
อืม ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะไม่กล้าคิดค่ะ แล้วพี่ลิเดียคะ
嗯，我退休之后呢，我想去开一家咖啡店，然后每天呢就可能在一个9点、10点，然后去开一下咖啡店的门，
อืม
然后每天就非常轻松这样子。
อ๋อดีจังเลยอืมเป็นคิดว่ามันต้องน่าเบื่อแน่ๆเลยค่ะวันๆอยู่แต่บ้าน
嗯，但是说不定有可能你会喜欢那样的生活啊，又可以就是养养狗啊，看看电影啊什么之类的，有很多自己的时间。
อ๋อใช่จริงด้วยไม่เคยคิดเรื่องนั้นมาก่อนเลยเอ๊ะเหมือนเรายังไม่เคยสอนคำศัพท์เกี่ยวกับการทำงานกันเลยนี่คะงั้นวันนี้เรามาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับการทำงานกันดีกว่าค่ะ
好好啊，
จะมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
那我们开始吧。
การว่าจ้างการว่าจ้าง
雇佣，雇佣，
รับจ้างรับจ้าง
打工，打工，
ตอบรับการว่าจ้างตอบรับการว่าจ้าง
应聘，应聘，
ดำรงตำแหน่งดำรงตำแหน่ง
担任，担任，
ค่าตอบแทนค่าตอบแทน
待遇，待遇，
พนักงานพนักงาน
人员，人员，
หน่วยงานในองค์กรหน่วยงานในองค์กร
单位，单位，
ลาออกลาออก
辞职，辞职，
เกษียณเกษียณ
退休，退休，
ว่างงานว่างงาน
失业，失业。
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคำศัพท์ใน EP นี้จำกันได้หรือยังเอ่ยเพื่อนๆลองไปฝึกกันเยอะนะคะฝึกบ่อยๆรับรองว่าจำได้แน่นอนและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเรียนรู้คำศัพท์ไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะเจอกัน EP หน้าค่ะบ๊ายบาย